มีอะไรติดตรงเนี้ยจ๊ะจ๋าดูตรงปลายนะเห็นปะมีอะไรติดอยู่เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ
ครับ
โอ้โห วันนี้เป็นวันอะไรคะ
สงกรานต์
วันสงกรานต์แต่ละคนนี่มีอาวุธกันทุกคนเลยนะไหนขอดู
หนูจะยิง
อุ้ย
จะยิง
ขอดูปืนฉีดน้ำของแต่ละคนหน่อยนะของจ๊ะจ๋า
บาร์บี้
เป็นรูป
บาร์บี้
บาร์บี้นะเป็นบาร์บี้แต่ทำไมกลับมาอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วค่ะเป็นบาร์บี้ แต่ทำไมถึงเป็นปืนเหมือนของผู้ชายเลย
บาร์บี้ปืน
แต่มันเป็นลายการ์ตูนบาร์บี้ใช่ไหม
ก็ของพี่กิ่งเนี่ยค่ะ
แล้วของพี่คิงล่ะครับ เป็นรูปอะไร
ลูกโปเกมอน
โดเรมอนอ่ะลองฉีดดิ <laughs> โดเรมอนทำไมฉีดน้ำออกมาน้อยจังเลยเอาแล้วของน้องสกายล่ะคะ สกายเป็นรูปคิตตี้นะแต่น่าเสียดายจังเลยเพิ่งซื้อออกมาจากเซเว่นนะคะ
รั่ว
เอามาลองเล่นนะคะรั่วซะแล้วไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ มันรั่วนะไม่รู้มันรั่วออกจากตรงไหน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
แม่จ๋า ใครฉีดน้ำได้เยอะกว่า
เล่นได้อยู่ใช่ไหมคะ
แม่คะแม่คิดว่าใครฉีดน้ำได้เยอะกว่า
แต่ว่าของใครจะฉีดแรงกว่ากันเอาลองเอาฉีดดูสิสามแบบนี้แบบไหนแรง อุ้ย จะรู้สึกว่าของใครแรงที่สุดเนี่ยเอาฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆ
โอ้ยปวด
ของใครของใครของใครแรง แม่คิดว่าของจ๊ะจ๋าแรงกว่าเพื่อนนะ ใช่ไหม ถ้ามัน
ก็ดูเสื้อใหญ่ค่ะ
ที่มันเป็นรูปการ์ตูนเล็กๆอ่ะมันจะฉีดไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
แต่ของหนูใหญ่ไก่อะ
เหรอคะเอาเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยสิอย่าเพิ่งฉีดหยุดก่อน สวัสดีอันนี้คือพี่โดเรมอนนะคะก็น่ารักเหมือนคนถือเลยนะเอาละขอดูหน้าคิตตี้หน่อยสิ คิตตี้ก็น่ารัก เหมือนของสกายเป็นคิตตี้นะคะก็น่ารักเหมือนเจ้าของนะแล้วคนนี้ล่ะคะ <laughs> คนนี้เป็นบาร์บี้เหรอ บาร์บี้ใส่ชุดไทย
พี่ยิงพ่อได้ รถมาแล้ว
รถมาแล้ว
แล้ว
อันนี้คือ เล่นแบบปืนฉีดน้ำนะคะก็เราก็จะเติมน้ำด้านบนก่อนให้มันตรงรูนะ เราจะเติมน้ำอยู่นะคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วปิดเลยอ้าวไหนดูสิ
จิ้ว
น้องจ๊ะจ๋าคะ มานี่ก่อนสิแม่เหมือนเห็นอะไรติดตรงปลายนั่นน่ะ เอาปืนมาให้แม่ก่อนเร็ว
ปืนอะไร
ปืนของจ๊ะจ๋าเหมือนมีอะไรติดเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ จ๊ะจ๋ามาดูด้วยกันไหม มันเหมือนมันมีอะไรติดตรงเนี้ย จ๊ะจ๋าดูตรงปลายนะเห็นปะมีอะไรติดอยู่เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ
ครับ อันนี้คือแผล
อันนี้คือแผนแกล้งจ๊ะจ๋าโดนแล้วนี่อุ้ยสนุกจัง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 
ค่ะพี่ๆวันนี้เป็นวันสงกรานต์พี่ๆเล่นน้ำให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย